บนโดนระเบิด
พี่เฟิร์สเอา เย้ย
กลางตายกลางตายบนบนบน บนตัวน่าจะเว้นเจ็บกูเจ็บกูตาย
ไอ้ตัวนี้อยู่บนล่าสุดล่าสุดไอ้ที่นี่ก็อุ้ย
เอ้า
ที่อะไรอ่ะ
ไหนดูดิ
มันจะเห็นอะไรวะ
โอ้ย
โอ้ เบียดผมมันกระเด็นกันหมดเลยนะ
อ้วนอ่ะเอ้ยโดนกลางโดนกลางช่วยด้วยหนู
โอ้ยยังไม่เอาห้องนอนห้องนอน
ตายกันไอ้ห่าตกใจไอ้เอาไอ้เฟิร์ส ยาวตัวไอ้เฟิร์สยิงเหี้ยอะไรอ่ะ
ตาย
เห็นปะ
เชื่อเอง
ลองห้องเชื่อมออกนะ
เดียว
ดูดิ
โอ้ย
บนล่าง
โอ้ย
เอชาร์จกลางแล้ว อีกตัวสองตัวหน้า
สวย
เฮ้ยโดนโดนโดน
หนังหน้ามันก็ผีมึงอย่าแอคกันบ่อย Look at the table พี่กู say fuego กูไม่สนที่มึงพูด you say so Get from the ghetto ซึ่งกูมี label มึงก็รู้มึงกับกูคนละ level ห่างคนละ acre เกมนี้กู player นี่มันไม่ใช่ที่เด็กน้อยอย่างมึงลงเล่นแรปที่มึงทำแล้วจะหาแล้วยังโดนเส้นสัตว์แล้วมันโนพอได้โซมันยังไม่ใช่ได้โชว์เส้น Back from the school กูต้องกลับมาพร้อมกับเพื่อนกู still in the game มากี่ปีมึงเป็นเรื่องดูไม่ต้องใช้หรอกว่าเรามีใครกูเกื้อกูทำเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อกูต้องจบกูต้องรู้แล้วว่าใครจะไม่เชื่อกู Back from the dead แล้วกูมาพร้อมกับเลือดสู้มึงเป็นใครจะเอาเรื่องกูไม่ใช่เพื่อนกูไอ้สัตว์ Bitch Go get it stop playing with us Go Go At all Shut the fuck up.
เฮ้ยห้องนอนห้องนอนตัวท้าย
Key on the beat.
ตั้ง50นะ
เฮ้ยเกิดห้องแดงห้องแดงห้องแดงหลุดแล้ว โอ้เฮียห้องสะพาน
อยู่ในสตูพวกกูสิงดิสคอร์ดมีสาวเข้ามาลุมเชียกโดนบิ๊กช็อตกูเลยจัดบิ๊กแมปแล้วก็ประกาศฟีดแบ็กและแท็กนิดของกูฟังเขาบอกว่านี่แหละฮิปฮอปไอ้สัตว์ฮิปฮอปดิบดอบไซกูมันพิสูจน์มึงเป็นใครถึงมาสอนว่าอะไรถูกผิดแค่คนสติหลุดมาทำทรงหงุดหงิดเดี๋ยวกูจะสอนไม่ไปบวชสวดบนว่ากูติดปวดร้อนไหลน้องมึงไม่ต้องฟึดฟัดอ่ะเห็นมึงโชว์ของตัวว่าชอบยึกยักมีไรงัดมาตั้งแต่กูเข้าติดเรื่องทำตัวหมารอบกับไปไก่ชอบจิกเพื่อนเหรอเดี๋ยวกูจูนเครื่องติดกับแก๊งมองตารู้ใจเหมือนพวกกูเชื่อมจิต BKB ยินดีต้อนรับทุกคนแต่สำหรับสนิทฉันประตูเลื่อนปิดเลยเฮียชูแขนแฮนซ้ายสังสรรค์เทยาไม่มีตัวพวกกูนวลสั่นคนแรงเงินเป็นแสนที่พ่อแม่เขาหากูไม่เคยไปขอพวกมึง ไหนพแสวงไม่ใช่พรสวรรค์ไอ้ดอนแคร์ไม่ละมัวหาโชคแผนที่มึงทำไม่มีทางมันกูพร้อมเต็มแรงกับพวกตัวฝังโลกป้องกระสุนกลับเข้ามายิงโฟบอกพวกงงๆไม่ต้องโชว์กับบัญชีให้มันไปอ่านนอนบนหลังคดีกูไม่ได้สเปคหัวใจเล็กเหมือนดวงตาปลาสตีนฉันเป็นคนข้างไกลๆตีนเห็นว่ามึงหล่อจนต้องการทางช่วยถ้าไม่โอกาสเกิดใหม่ชาติหน้ากันจริงๆมึงอย่าลืมพกสมองกันมาด้วย I'm a hunter ชอบเลยทันเดอร์ Step in the game แม่เอ็มรันและรันพวกกูรู้ซะให้มึงกลับไปฟังเพิ่มกูไม่เคยยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มไม่มีวันเลิกในเส้นทางที่กูเดินถึงไอ้สิ่งที่กูเจอนั้นทำให้กูเป็นบ้าบอกกูไม่เรียกพูดมันรู้ทฤษฎีแต่ในความเป็นจริงมึงทำอะไรเป็นบ้างวะ
ไอ้เหี้ยไปดอกเชมเบเชมเบสอง
จริงลงจอดดอนเมืองกับชีวิตกูไม่รอให้แค่เตือนตอนหลังเพราะครอบครัวหรือฝันที่มาจ่อคอเตือนคำที่สลักกูมันถอดลองเฟืองสิ่งที่ก่อกูไม่เคยเล่าเป็นเจากคนต่อมองเอื้อไปมึงนอนเหลวผ่านเดินตามหลังไปแบบผ่านที่พวกกูทำไว้รอลาคอมันมาเฉือนไอ้โย let's go กูใช้ชีวิตไม่เน้นโชคถ้านะฟังมึงไม่จริงให้มึงเช็คโลก yeah yeah already know ว่ามึงโคตร fake กูเลยปฏิเสธว่า say no มึงไปไหนไม่รอดเราโดน KO Hustle every day ถึงอยู่ใน ghetto 24/7 every night กูยัง still grind อยู่ใน struggle bitch ใจกูมันร้อนจากที่เคยอยากจะเย็นโดนรันโดนชิดถ้ามึงโดนเพราะประมาทเองเล่นกับพวกกูมึงก็รู้เกมมันขาดเอาซ้ายไม่ได้นั่งใช้มาพวกกูไร้ราวเหมือนหน่วยล่าตัวเวรกลางมึงอาจจะเจ็บถ้าไม่เก่งได้ช่างแม่งใครจะบอกว่ากูเป็นบ้าแต่ว่า
ตัวโอปะ
ฆ่ากันเอง
เฮ้ยเฟิร์สไปต่อเลยไปต่อเลยเพื่อนกลางบ้านมัน